สวัสดีครับ ผมช่างหม่องครับ เดี๋ยววันนี้มาซ่อม ยามาฮ่าแกรนด์ครับ รถจอดนานครับ ดูว่ามีอะไรเสียบ้างนะครับเดี๋ยวผมเอาตัวเช็คแป๊บนะครับ อ่าเรามาดูนะเราเปลี่ยนอะไรมาครับ เปลี่ยนยางใหม่หนึ่งเส้นนะครับ ผ้าเบรกหลังผ้าเบรกหน้าโช้คหลังลูกค้าแตกด้วยเปลี่ยนโช้คใหม่ ชุดหัวเทียน สายพาน เม็ดแรงเหวี่ยงสายพานครับ แล้วกรองอากาศ น้ำมันเครื่อง น้ำมันเฟืองครับ ลูกค้าจอดนานนะครับ เก็บสายไฟเรียบร้อยครับ สายไฟหนูกัดครับ เปลี่ยนผ้าเบรกครับผม เปลี่ยนยางหลังหนึ่งเส้น เปลี่ยนโช้คหนึ่งต้นครับ ถ่ายน้ำมันเครื่อง น้ำมันเฟืองครับ เปลี่ยนหัวเทียนครับ หัวเทียนเก่าดำมากครับ เปลี่ยนไส้กรองอากาศ ไส้กรองอากาศเก่าดำมากเลยครับ เปลี่ยนชุดเม็ดครับ เปลี่ยนสายพาน เปลี่ยนผ้าเบรกหน้า อ่า นี่ลองมาเปิดระบบไฟดูครับ อ่า ไมค์ทำงานแล้วครับผม เรียบร้อยครับ ส่งงานครับ